รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับกลับมาพบกับรายการ
สวัสดีครับ Hack Inbox ครับ
Inbox ครับเปิดกล่องความรู้สู่โลกไอทีครับ
เป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงศุกร์นะครับ เวลาดีสามทุ่มสี่สิบห้านะครับ กับเราทั้งสองคนที่ช่อง MCOT Family แห่งนี้ครับ
รับรองครับว่าเราจะอัปเดตข่าวสารใหม่ๆดีๆนะครับให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับ
จริงหรือเปล่า
วันนี้ต้องบอกว่าทางในส่วนของอุปกรณ์ไอที
ครับ อีกแล้ว
นะครับก็มีการเปิดตัว
เปิดตัวอะไรครับมือถือ
เปิดตัวไม่ใช่ครับทาง Lenovo ล่าสุดเปิดตัว
ผมเห็นเขาบอกเปิดตัวมือถือในช่วงนี้
ช่วงนี้เปิดตัวเยอะ
กันหน่ำเลย
Samsung ก็เปิดอ่า
โน้ตห้า
Note Note ห้า
นะครับ
Note ห้านี่ลิงก์กับพี่โน้ตหรือเปล่าไม่รู้นะ
โน้ตอุดม
อ่านะครับ
นะครับไม่รู้เหมือนกัน
Samsung มาเปิดตัวหนึ่ง Samsung Galaxy เอส หก เอ พัทอีกหืมจะพัดไปไหน
จะยาวอะไรขนาดนี้นะครับ
อืมแต่วันนี้ผมมาแนะนำในส่วนของ
ครับ
Notebook บ้าง
เอา Notebook
มีแต่ข่าวพวกสมาร์ทโฟน
โอ้ คุณช้าไปเปล่าเนี่ยเขามีแต่สมาร์ทโฟนกันครับ
เนี่ย เดี๋ยวก่อน Notebook ตัวนี้ที่ผมมาอัปเดตท่านผู้ชมครับไม่ธรรมดา
ทำไมฮะมีสองแขนสามขา
เป็น Notebook ต้องบอกว่าเป็น Notebook ตัวแรกของโลกที่ใช้
ครับ
ซี พี ยู Intel Xeon ครับซึ่ง Intel จริงๆเขาประกาศเปิดตัวว่าเขาจะเปิดตัวในส่วนของ ซี พี ยู รุ่นใหม่ที่เป็น Xeon
ครับ
Mobile
โอ้โห
ทาง Lenovo ก็เลยชิงเปิดตัวเลย
ชิงเลยนะฮะ
เปิดตัว Lenovo ThinkPad นะครับในตัวของตัวตระกูลซีรีส์ P นะครับชื่อว่า ThinkPad พี ห้าสิบ และ พี เจ็ดสิบ
โอ้โหระดับไหนเนี่ย
นะครับ
Workstation เนี่ยนะ
ใช่ครับใช้ ซี พี ยู Intel Xeon Processor อี ทรี นะครับ หนึ่งห้าห้าศูนย์ เอ็ม นะครับเวอร์ชันห้า วี ห้า กราฟิกที่เป็น NVIDIA Quadro ที่ผมแปลกใจก็คือแรมที่ใช้นะครับไม่เหมือนเดิม
ทำไมครับ
เป็นแรมแบบ ดี ดี อาร์ โฟร์ ดี ดี อาร์ โฟร์ แบบ อี ซี ซี Memory
อี ซี ซี นะฮะ
อี ซี ซี เป็นแรมแบบไหนครับบกแรมบนเซิร์ฟเวอร์
ถูกต้อง
นะครับคือจะไม่ป้องกันการ
นะครับ
blue screen นะครับอันนี้อยู่ใน Notebook แล้ว
เป็นประจำนะ blue screen เนี่ยนะฮะโอเค
blue screen นะครับนอกจากนั้นยังใส่แรมได้สูงสุด หกสิบสี่ กิกครับ
หกสี่กิก
Notebook นะครับ Notebook นะครับ
โอ้โห นะครับเป็นรูปฮาร์ดดิสก์ย่อมๆเนี่ยหกสี่กิก
นะครับ แล้วก็ต้องบอกว่าตัวนี้นะครับมีขนาดหน้าจอระดับเขาเรียก โฟร์ เค
โอ้แบบว่าหน้าจอแบบความละเอียดสุดๆสุดยอดนะครับ
สุดๆมี Thunderbolt ทรี ด้วยครับ ในการโอนถ่ายข้อมูลแต่ว่าหน้าจอเนี่ยมีขนาดสอง สองขนาดให้เลือก
สองขนาดนะครับ
นะครับ พี ห้าสิบ เนี่ยขนาด สิบห้าจุดหก
สิบห้าจุดหก โอเค
พีเจ็ดสิบ เนี่ยขนาด สิบเจ็ดจุดสาม
ครับ
นะครับต้องบอกว่าเป็นเทคโนโลยีที่ออกแบบมาเพื่อคนที่ทำงานกราฟิกวันนี้เชื่อว่า Notebook ในตระกูล ซิก Gen จะออกมาอีกเพียบ
อีกเยอะมากมายนะครับให้ติดตามกัน
นะครับนี่เป็นแค่รุ่นแรกก่อนนะครับและนี่ก็คือข่าวประจำวันของวันนี้ครับ
ครับผม ครับผมเอาละครับยังมีกิจกรรมดีๆนะครับรวมทั้งแอปพลิเคชันที่น่าสนใจนะครับ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งไปอัปเดตแอปพลิเคชัน
ครับครับ
เราต้องไปชมในส่วนของ เอส เอ็ม เอส ครับว่าวันนี้ถ้าเกิดส่ง เอส เอ็ม เอส มากับเราแล้ว
ครับ
จะได้ของรางวัลอะไรครับ
แล้วผมส่งได้ไหม
ได้ได้บกส่งผมจะ
นะครับ
eject เบอร์โทรศัพท์บกก่อนแรก
ดีมากฮะโอเคครับ
งั้นเราไปดูกันครับว่าวันนี้จะได้ของรางวัลอะไรติดไม้ติดมือกลับไปบ้านครับ
รายการ Ad Inbox ร่วมกับ Escape Room International Thailand จัดกิจกรรมร่วมสนุก เพียงคุณร่วมแสดงความคิดเห็นกับรายการ Ad Inbox โดยร่วมสนุกผ่านทาง เอส เอ็ม เอส สี่หนึ่งหนึ่งหนึ่งเจ็ดเจ็ดเก้า ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ผู้ที่แสดงความคิดเห็นในลำดับที่ เก้า และ สี่สิบห้า รับไปเลย รางวัลเล่นห้องเกมฟรี มูลค่า สามพันสามร้อย บาท จำนวนท่านละ หนึ่ง รางวัล ประกาศรายชื่อผู้โชคดี สอง ท่าน ในรายการ Ad Inbox วันที่ สี่ กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด สวัสดีค่ะ พบกับไข่มุกในช่วง Open App เปิดแอปโดนใจค่ะ สำหรับวันนี้ไข่มุกมีแอปพลิเคชันที่จะมาแนะนำสำหรับผู้ที่ชื่นชอบการเล่นเปียโนนะคะ แต่ว่าเราเนี่ยไม่ต้องยกเปียโนเป็นหลังๆไปไหนมาไหน เพราะว่าวันนี้มีแอปพลิเคชันที่จะทำให้คุณผู้ชมสามารถเล่นเปียโนไปได้ทุกที่กับแอปพลิเคชันนี้เลยค่ะ Magic Piano by Smule ค่ะ Magic Piano by Smule เป็นแอปพลิเคชันเกมสำหรับเล่นเปียโน โดยวิธีการเล่นจะใช้รูปแบบการสัมผัสของหน้าจอเหมือนการกดแป้นเปียโน โดยเราจะต้องกดให้ตรงจังหวะค่ะ ซึ่งภายในเกมจะมีเพลงให้เลือกมากกว่า หนึ่งพัน เพลง และจะมีเพลงใหม่ๆเพิ่มขึ้นทุกวัน โดยเราจะต้องสะสมเหรียญคะแนนเพื่อซื้อเพลงที่เราชื่นชอบเอง นอกจากนั้นเรายังสามารถแชร์คะแนนไปหาเพื่อนๆ ผ่านทาง Facebook Twitter หรือทางอีเมลได้อีกด้วยค่ะ สำหรับใครที่ชื่นชอบการเล่นเปียโนก็ไม่ควรพลาดนะคะกับแอปพลิเคชันนี้ และตอนนี้ก็สามารถดาวน์โหลดได้แล้วค่ะ ที่ App Store และ Google Play วันนี้ไข่มุกขอตัวไปซ้อมเปียโนกันก่อนละกันนะคะ เดี๋ยวคุณผู้ชมพักสักครู่เดียว แล้วกลับมาพบกับช่วงหน้าของรายการ Ad Inbox ค่ะ